ถึงจุดที่มีความรู้สึกว่าเทียบกับความเสี่ยงในตลาดหุ้นอื่นๆที่ขึ้นมาเยอะแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย อาจจะมีความน่าลงทุนกลับคืนมาในระดับหนึ่งนะครับในตลาดหุ้นไทย
ก่อนจะไปดูไฮไลท์ The Investo อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Finnomena กดเลย
ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งคือเรื่องของตลาดหุ้นนะครับเราคุยกันอยู่ ในบริบทของ FINNOMENA ก็น่าที่จะพูดถึงเรื่องของการลงทุนนิดหนึ่ง คือ2อาทิตย์ที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเห็นตลาดหุ้นไทยเราไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้นไทยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมัน ก็ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ200จุด นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า มันก็ไม่เกินการ คาดการณ์ของหลายๆคนนะครับ เพราะ มันก็ดูเหมือนลงมาต่ำมากแล้วช่วงต่ำสุดเนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าช่วงต่ำสุดเนี่ย ราคา หุ้นโดยเฉลี่ยในแง่ของ price to book value ของตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.0 เท่าเองนะครับก็คือมูลค่าตลาดเท่ากับมูลค่าทางบัญชีของทุกๆบริษัทรวมกัน นะครับซึ่ง ก็ถือว่าต่ำมากในขณะที่ dividend yield หรือเงินปันผลโดยเฉลี่ยนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเกือบ 4% 3% กว่า หุ้นดีๆบางตัว 7-8% ก็มีนะเพราะฉะนั้น มันก็เลยถึงจุดที่มีความรู้สึกว่าเทียบกับความเสี่ยงในตลาดหุ้นอื่นๆที่ขึ้นมาเยอะแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย อาจจะมีความน่าลงทุน กลับคืนมาในระดับหนึ่งนะครับในตลาดหุ้นไทย ผมเองก่อนหน้านี้ก็กังวลว่าถ้าสมมุติว่าภายในสิ้นเดือนนี้เรา ไม่สามารถมีข้อตกลงเรื่องภาษีกับอเมริกาได้เนี่ย ไอ้ 1,200 กว่าจุดที่ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็มีแนวโน้มโอกาสที่จะปรับลดลงกลับไปอีกนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงรู้นะครับแต่ว่า มันมีแนวโน้มเหมือนกับเราจะมีข้อตกลงในระดับนึงแหละที่มันไม่ใช่ 36% แต่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเพราะนั้น มันก็จะช่วยทำให้ตลาด ยืนอยู่ในระดับนี้ได้ นะครับอย่างเราเห็นวันสองวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากที่มี การตกลงเรื่องของการ หยุดยิงนะครับกับทางกัมพูชาเนี่ยตลาดหุ้นก็บวกขึ้นมาวันละนิดวันละหน่อยนะครับก็แสดงให้เห็นว่า ในระดับนี้ราคานี้เนี่ย นักลงทุนมีความรู้สึกว่า มันมีความพอดีนะครับ จะขึ้นจากนี้ไป ผมเองส่วนตัวก็ยังมองว่ายากอยู่นะครับ คือจะขึ้นจากนี้ไปเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนว่าแล้วผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน มันจะเพิ่มขึ้นจากอะไรนะครับ gdp จะโตขึ้นกว่าที่ ทุกคน คาดหมายไว้ จริงหรือไม่ด้วยเหตุผลอะไรนะครับเพราะอย่าลืมว่าถึงแม้เรามีข้อตกลงภาษีที่สมมติ 20% นะครับ ก็ยัง เหนื่อยอยู่ดีนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะฮะปัจจุบันอัตราภาษีอยู่ที่ 10% อาจจะแบกรับภาระภาษีไว้เองได้บ้างนะครับแต่ถ้าขึ้นไป 20% เนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไง ก็แบกรับ ภาระภาษีไว้ทั้งหมดไม่ได้ต้องส่งต่อให้กับผู้ซื้อคราวนี้ผู้ซื้อเขาจะคิดยังไง เขายังจะซื้อจากเราหรือไม่นะครับหรือเขาจะไปซื้อจากที่อื่นที่ มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเราก็เลยสามารถที่จะ แบกรับภาระภาษี แทนเขาได้มากกว่าเรา นะครับเพราะนั้น ผมคิดว่าดัชนีที่ประมาณ 1,200 กว่าเนี่ย มันมีความเหมาะสมมากกว่า 1,000 นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่มันจะกลับไปอยู่ที่ 1,400 นะครับนั่นคือในมุมมองส่วนตัวของผม
ค่ะสอบถามเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะคุณกรณ์ในเมื่อโลกมันมีการเปลี่ยนไปขนาดนี้แผนการลงทุนในฐานะการเป็นนักลงทุนของคุณกรณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
เป็นคำถามที่ผมเองก็ยัง คิดหาคำตอบอยู่ทุกวันนะครับ มันยากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะฮะคือ มันมีบาง sector ที่ ในช่วงหลายๆวันหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคึกคักมากขึ้นเป็นพิเศษ แต่มันก็ไม่ได้เป็น mainstream ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เป็น mainstream หมายความว่ามันไม่ได้เป็น sector ที่ เราพร้อมที่จะจัดสรร การลงทุนเพิ่มขึ้นมากนักนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นคริปโต นะครับ
ค่ะ
คือคริปโตที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งของผมก็ถืออยู่ประมาณ 3-4% ของพอร์ตนะครับ ผมไม่ลงทุนในบิตคอยน์แต่ผมลงทุนในพวก DeFi แล้วก็ลงทุนผ่านกองทุนเพราะว่า มีความเชื่อในระดับหนึ่งนะครับในการพัฒนา ในโลกคริปโตแต่ไม่มีความรู้เพียงพอที่จะไปเลือกเองนะครับว่าควรที่จะลงทุนในจังหวะไหน ในคริปโตตัวไหนนะครับก็เลยพึ่งพาการลงทุนผ่านกองทุน คราวนี้ทางสหรัฐอเมริกาตอนนี้ดูเหมือน คือมีความชัดเจนมากขึ้นเยอะนะครับว่า รัฐบาลนี้แล้วก็โดยแล้วจริงๆไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลนี้เพราะว่าในการที่จะโหวตอนุมัติ กฎหมายล่าสุดคือที่เขาเรียกว่า Genius Act ที่เป็นตัวยืนยัน การออก stable coin ที่อเมริกานะฮะ ได้มีการลงคะแนนสนับสนุน โดยทั้ง สภาผู้แทนที่เป็นพรรค Republican แล้วก็สภาผู้แทนที่มาจากพรรค Democrat ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นฉันทมติว่าอเมริกาควรที่จะส่งเสริมเรื่องนี้นะครับซึ่ง มันก็เลยทำให้วงการคริปโตก็คึกคักขึ้นโดยรวม อันนั้นก็เป็นสัญญาณชัดเจนสัญญาณหนึ่งในหนึ่ง asset class นะครับว่าดูเหมือนว่ามันอยู่ในช่วง ขาขึ้น นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ยากนิดนึงครับ เพราะว่าหุ้นอเมริกาเองก็แหมมันก็ขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็ทุกคนก็ จะย้ำเตือนเราทุกวันว่ามันมีประเด็นความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง ความท้าทายต่อสกุลเงินดอลลาร์เองความท้าทายต่อภาระหนี้ของอเมริกาที่มีต่อ ตลาดตราสารหนี้ ของอเมริกาเอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยึดหลักเดิมครับคือกระจายความเสี่ยงไว้ในรูปแบบของ balance portfolio มีหุ้นอยู่ ทั้งที่ ญี่ปุ่นที่จีนนะครับอเมริกา มีทั้ง หุ้นมีทั้งพันธบัตรก็คือ balance
กระจายสินทรัพย์ออก
ไว้ซึ่งมันก็เหมาะกับ วัยของผมด้วยนะครับคือตอนนี้ ไม่อยากพูดบ่อยครั้งนะครับแต่ว่าก็60เลย60ไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ระดับความเสี่ยงที่อยากที่จะรับก็น้อยกว่าเมื่อตอนสมัยอายุ 40-50 นะครับคือแต่ละคน
ค่ะ
ระดับความเสี่ยงที่รับได้ ก็ต่างกันนะครับตาม
ค่ะ
ทั้งวัย ทั้ง ฐานรายได้และความต้องการการใช้เงินที่มีนะฮะแต่ผมก็ยัง ชอบที่จะเลือกตามธีมอยู่นะครับอย่างเช่น ธีมหนึ่งที่ผมลงทุนมาได้ 2-3 ปีแล้วแล้วก็ยังยึดอยู่เนี่ยก็คือผมเชื่อในอนาคตของ คอมพิวเตอร์เกม นะครับ คนรุ่นใหม่ นับวันเนี่ยก็คือมีชีวิตที่เกี่ยวโยงนะครับอยู่กับตัวคอนโซล เกมคอนโซล
ค่ะ
มีชีวิตที่เกี่ยวโยงกับการเล่นคอมพิวเตอร์เกมเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกชายผมเองก็เรียน การออกแบบคอมพิวเตอร์เกมอยู่ผมก็มีโอกาสได้เรียนรู้จากเขา ก็เลยหันมาลงทุนในธีมนี้นะครับก็คือลงทุนในหุ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนะครับที่ เป็นผู้ผลิตเกมบ้างนะครับเป็นผู้ผลิตคอนโซลบ้างนะฮะชื่อที่รู้จักกันดังๆก็อย่าง Sony Nintendo ซึ่งหุ้นก็ดีมากนะครับในช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมก็จะเลือกเป็นธีมที่ผ่านมาบางคนเลือกธีม healthcare อย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงโควิดโดยเฉพาะก็กำไรกันมาเยอะ มันก็อาจจะมีวิธีผสมผสานนะครับระหว่างการมี portfolio ที่ balance กับการมีธีมที่เราสนใจ เราเชื่อ ในอนาคตของภาคอุตสาหกรรมไหนเราก็ลงทุนในภาคอุตสาหกรรมนั้น นะครับ ก็เป็นแนววิธี การลงทุนที่อาจจะเหมาะสมกับหลายๆคนครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิด LINE แอป โหลดเลย Finnomena รวมให้ครบ 21 บลจ มากกว่า 1,700 กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena